สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อปุ้มค่ะ
คุณปุ้มคุณปุ้มอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้อายุ 26 ปีค่ะ
คุณปุ้มอายุ26 ปี คุณปุ้มตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอนัทนะในรายการใต้เตียงทำฟันค่ะ คุณปุ้มมีอะไรอยากปรึกษาคุณหมอเล่าได้เลยค่ะ
ก็คือตอนนี้ค่ะหนูจัดฟัน แต่ว่าตอนนี้หนูมีฟันปลอมอยู่หนึ่งซี่อะค่ะเลยอยากสอบถามว่าถ้าใส่ฟันปลอมอยู่ด้วยเนี่ยจะสามารถจัดฟันได้ไหมคะ
ฟันปลอมหนึ่งซี่ค่ะคุณหมอจัดฟันได้ไหมคะ
ครับ เดี๋ยวหมอขอถามคุณปุ้มว่าฟันปลอมที่ใส่อยู่นี่เป็นฟันหน้าหรือฟันหลังครับ
เป็นฟันกรามค่ะ
โอเคครับถ้าเป็นฟันกรามก็สามารถจัดฟันได้นะครับเพราะว่า ไม่ได้มีผลเกี่ยวกับเรื่องของความสวยงามนะครับเราก็จะสามารถผ่านลวดตรงบริเวณช่องว่างนั้นไปได้นะครับก็สามารถจัดได้
อืม อืม
ยกเว้นในบางกรณีในคนไข้บางคนที่ช่องว่างอยู่ที่ฟันหน้าใส่ฟันปลอมที่ฟันหน้าเราก็สามารถที่จะ จัดฟันได้โดยการที่ใช้เอาซี่ฟันปลอมที่เป็นพลาสติกแล้วก็เอาติดกับ bracket แล้วก็ห้อยไว้กับลวดได้นะครับ
อืม อ๋อก็คือเอาไอตัวฟันปลอมติดกับ bracket แล้วก็ใส่เข้าไป
ใช่แล้วก็ใช่คนไข้จะได้ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกในฟันปลอมก็คือสามารถติดไปได้เลย
อ่า โอเค
ครับ
แต่ยังไงก็แนะนำว่าให้มาพบกับคุณหมอนัทดีกว่าเนาะจะได้มาดูกันว่ามันซี่ไหนอะไรยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ได้ค่ะ
เรียบร้อยนะคะ คุณปุ้มมีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณปุ้มมากๆเลยค่ะ แล้วติดตามใต้เตียงทำฟันเรากดไลค์กด
ค่ะ
Subscribe ให้เราด้วยนะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะ